สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับ มื้อนี้ก็เข้ามาสวนยางเนาะ มันสงสัยนะพี่น้อง เพราะว่าก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับไก่ป่านี่ล่ะ <laughs> เพราะว่าข้างสวนยางผมมันจะเป็น มันใกล้ป่า เดี๋ยวผมจะ นะครับ ป่าประมาณ 15 ไร่ เขาเจ้า ป่านี่เป็นป่ามีเจ้าของเลยครับ บ่แม่นวัดป่า มันสิมีไก่ป่า แล้วก็เป็นประมาณกิโลหนึ่งสิเป็นเทือกภู เป็นตีนเขาตีนภูนะครับ สวนยางสวนนี่มันอยู่ในหมู่ มันมีไก่ป่า เว้าง่ายๆ ผมก็เคยเห็นอยู่เรื่อย มื้อนั้นมาหยอดน้ำกรด พอหยอดน้ำกรดผมเลยว่าสิเยี่ยว ต้นยางต้นที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 ที่ 4 มันแถวสุดท้ายตัวนั้นเป็นป่ามัน เขาเจ้าปลูกถิ่มแล้ว มันบ่งาม เขาเจ้าปล่อยถิ่ม ป่ามันฮ้าง เห็นมันบินออกมีไข่อยู่สี่หน่วย มันได้ น่าจะได้ 4 มื้อแล้วครับ เลยเว้าให้เขาเจ้าฟัง เว้าให้ผู้เฒ่าฟัง เว้าให้พ่อให้แม่ผมฟังนี่แหละ เพิ่นว่าถ้าไปเห็นไก่ป่ามันบินออกนี่ บินออกแล้วมันสิมีไข่มันอยู่นี่ มันสิบ่กลับมาว่าซั่นเพิ่นว่า มันสิบ่กลับมาเอาเลยเด้ ผมก็เลยว่า เอ๊ะ มันสิปล่อยไว้สักพักซะก่อน มันได้ 4 มื้อนี่แล้วครับ ว่ามันสิกลับมาไข่อีกบ่ มันบ่มาฟัก บ่มาไข่ต่อเลย สิไปเฮ็ดฮังหม่องใหม่นะพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ดอก เป็นคล้ายๆไก่แจ้แบบบินตื่นตกใจแล่นไปซะก่อนเลยจึงบิน <laughs> อยู่ต้นยางต้นนั้นน่ะ ผมจำได้ว่ามันสิมีกกขามน้อย เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพี่น้อง ว่ามันสิมาอยู่บ่นะ ว่ามันสิมาไข่เพิ่มบ่ จากสี่หน่วยเป็น น่าจะเป็นแปดหน่วยแล้วมั้ง กลายมา 4 มื้อแล้ว มีไก่ป่าเด้ครับ ผมเคยถ่ายลงอยู่ มันสิมีไก่ป่าอยู่แถวนี้ ห้อยมันมาเคลียร์ โดนๆสิลงมาเคลียร์อยู่แถวป่ายางผม นี่แหละครับ ป่ายางป่านี่แหละ จำคลับคล้ายคลับคลานี่นะ มันสิอยู่จังซี่แหละครับ มันบ่ได้อยู่ฮกเด้ เห็นบ่ พู้นป่าฮกๆ หม่องมันอยู่พุ้น พุ้นทั้งพุ้น แต่ว่ามันสิออกมาไข่อยู่ข้างนอก ผมก็เข้าใจว่าไก่ป่าต้องไข่อยู่ในป่า แต่ว่าบ่แม่นครับ นี่แค่เป็นป่าหญ้าคา เพียงหัวเข่านี่ สูงกว่าหัวเข่านี่จักหน่อย มันช่วงใดวะ นี่แหละผมค้นน้ำกรดต้นนี่แหละ ย่างไปว่าสิไปเยี่ยว มันละบินออก เกือบเหยียบมัน ช่วงไหนน้อ มันจำบ่ค่อยได้ปานใด เดี๋ยวเด้อพี่น้อง อย่าปากเด้อ ค่อยๆไป อย่าปาก สิอยู่บ่นอนนี่ เออ มีฮอยผมย่างมาอยู่ ฮอยบ่ได้เยี่ยวซ้ำ ตกใจเห็นไก่บินออก ตกใจดีเด้ ผมเห็นไก่ป่าบินออก เลยโตนมันนะ ย้านบ่มาไข่ ย้านบ่มาฟัก อยากให้มันขยายพันธุ์คือกัน คันมาฟักมัน มาปานนี้บินออกแล้ว เห็นแล้วโตมัน โอ้ นั่น เห็นแล้วพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นบ่ โอ้ย เห็นแต่ไข่ บ่มา บ่มา มีสี่หน่วยคือเก่า ไข่สี่หน่วยคือเก่าพี่น้อง เห็นบ่ นั่นล่ะ ตอนนี้ล่ะหม่องมันอยู่ มันแปนบ่มีหยังปกเลยเด้ นั่นล่ะครับ ไข่ไก่ป่าสี่หน่วย แถวนี้จะอยู่ไกลเถียงนาคนประมาณ 300-400 เมตร เขาเจ้าก็บ่ค่อยมาหรอก อันนี้ผมจะยกกล้องให้เบิ่ง นั่นเถียงนาฮ้างเห็นบ่ เถียงนาฮ้างบ่ได้อยู่เลยครับ เซามาอยู่เป็น 20 ปีแล้ว โอ้ ว่าพ่อผมว่าคันเห็นมันบินออกแล้วเอามาต้มกินโลด มันบ่กลับมา เพิ่นว่า คันมันฟักก็จึงเห็นมันบินออก สี่หน่วย ปล่อยถิ่มไว้เลยบ่เหรอ โอ้ย บ่เอาดอกพี่น้อง ปล่อยไปเลย เอาแต่มันสิเป็นสิไปนั่นแหละ นี่แหละครับ พื้นที่ถือว่าอุดมสมบูรณ์ระดับหนึ่งอยู่ เพราะว่ามันมีไก่ป่า มีแลน มีไก่ป่ากระรอกเลยครับ คุมื้อนี้ อีสานบ้านเฮาก็ได้ บ่ได้อนุรักษ์ แต่ว่ามันมีเอง อาจสิมีคนเอามาปล่อยบ่นี่ ป่า 65 ไร่ ป่าแปลงนี่ ยาวไปพู้นล่ะ ครึ่งกิโลพู้น เขาเจ้าบ่ให้ผู้ใดมาเฮ็ดหยัง แต่ก่อนป่านี่ แต่ 30 ปี พ่อผมว่ามันเป็นป่ามัน เขาเจ้าปลูกมันขายแต่ก่อนนี่ แต่สมัยมันตันละ 300 พู้น เขาเจ้าก็เซา เพิ่นก็เลยปลูกยางต้นนี้ ต้นนั้นก็ปล่อยไป โอ้ย บ่มาเลยเนาะ บ่มาอยู่เลย เนี่ยยังสี่หน่วยคือเก่า คันมาไข่เพิ่ม มาฟัก มาไข่เพิ่มนี่มันหลายหน่วยแล้วนี่ มันแปดหน่วยแล้วนี่ ถ้ามันมาฟักก็บินออกแล้วนี่ โอ้ย อยู่ท่อนี่เนาะ ไก่ป่าเนาะ ไข่บ่ใหญ่เด้พี่น้อง เห็นบ่นี่ กับโป้มือผม ส่ำไข่ไก่แจ้นี่ ครับผมครับ วิดีโอนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้แหละ สวัสดีครับ